สวัสดีครับพบกับนัท19 ศิปกรรถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้กลับมาเอาใจแฟนๆ ที่มองหาอีโคคาร์ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาเบาๆ นะฮะ วันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ จากค่าย MG นะเท่มากๆเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 MG3 1.5D ใหม่ 50,000 MG3 นะฮะ ถือว่าเป็น segment Eco Car สุดยอดนวัตกรรมที่มีต้นกำเนิดจากประเทศอังกฤษนะครับ เป็นสไตล์ฮัชแบ็ก5ประตูนะฮะ มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะฮะ ซึ่งเหมาะกับมือใหม่หัดขับนะ หรือว่าคนที่ใช้ชีวิตในเมืองนะฮะ ต้องการรถที่เล็กกระทัดรัดหาที่จอดง่ายๆ แต่ยังคงไว้ซึ่งช่วงล่างที่นุ่มนวลยึดเกาะถนนและเครื่องยนต์ที่แรงนะครับ ขับสนุก อ่ะ คันนี้นะฮะ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเลย ไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถเช่านะ และที่สำคัญนะฮะ ไมล์น้อยมากนะ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ โมเดลผลิตปี 2017 จดทะเบียนก็ 2017 นะฮะ เป็นรุ่น 1.5D ราคารถใหม่ป้ายแดงนะ 509,000 บาทนะอายุรถ 4 ปีนะฮะ กับเลขไมล์แท้ๆเลย 50,000 กิโลเมตร รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา ขออนุญาตเปิดราคากันไปก่อนเลยดีกว่านะฮะ ปกติ walk in ราคาหน้าร้านเนี่ย 259,000 บาท ไม่ขายฮะ พิเศษเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะ ลดไปเลยอีก 20,000 เหลือเพียง 239,000 บาท ซึ่งถ้าเครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะฮะ ผ่อน 72 งวดตกเพียงงวดละ 4,500 บาท หรือวันละ 150 บาท เราก็จะได้เป็นเจ้าของ MG3 ปี 2017 ใหม่ 50,000 นะอ่ะคันนี้นะฮะจากเจ้าของเดิมมานะครับ ก็ มีริ้วมีรอยบ้างเพราะฉะนั้นเราเอามาก็มาเก็บสีเพิ่มเติมประมาณ 4 ชิ้นไม่เกินนี้นะฮะอ่ะกระจังหน้าก่อนเลยนะครับโมเดล 2017 นะฮะกระจังหน้าก็ยังเป็นตัวแรกนะครับก่อน Minor Change นะครับโลโก้ MG ใหญ่ๆเท่ๆไฟหน้าเป็นโคม Multi Reflector ไส้ด้านในจะมีโลโก้ MG ด้วยโอ้สวยมากๆเท่มากๆไฟหน้าทั้งสองฝั่งนะฮะก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับถือว่ายังใสนะครับขัดขึ้นมาเดี๋ยวขัดให้อีกรอบก็จะใสยิ่งกว่าเดิมนะครับ กันชนหน้านะครับของเดิมมีสะเก็ดหินมีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะก็เลยเก็บกันชนหน้ามาให้นะแต่ไม่ได้ชนไม่ได้อะไรนะเก็บสีริ้วรอยตามเรื่องตามราวมีไฟ LED มาให้ด้วยนะครับเป็นไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะเจ้าของเดิมมีใส่ชุดแต่งมาให้รอบคันเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับเจ้าของเดิมแต่งเพิ่มมาให้เนาะเป็นลายอะไรซันโต้เป็นลายซันโต้แล้วก็มีเจ้าของเดิมนะมีติดสติกเกอร์คาดดำมาที่ฝากระโปรงด้านหน้าเราเห็นว่าสวยดีก็ขายแถมไปตามนี้นะฝากระโปรงหน้าผมไม่ได้เก็บนะฮะเพราะว่ามันมีสติกเกอร์อยู่แล้วก็ดูแล้วรอยไม่เยอะนะครับอาจจะมีขี้นกนิดหน่อยนะประปรายแต่ว่าดูโดยภาพรวมอีก 80% เนี่ย นะฮะถือว่ายังสวยใช้ได้ก็เลยไม่ได้พ่นไม่ได้ยุ่งอะไรขัดขึ้นมาให้อย่างเดียวครับแก้มซ้ายก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะเจ้าของเดิมมาก็สภาพนี้เคาะไปยังบางๆใสๆนะครับล้อแม็กลายนี้ก็จะออกแนวแบบความเป็นอังกฤษนะฮะดูแล้วลักษณะคล้ายๆเหมือนพวกรถโลเวอร์รถมินิเนาะล้อแม็กเป็นสเปคเดิมลายเดิมจากโรงงานนะครับพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้านะครับเป็นแม็กอลลอยสีเทายังอยู่ในสภาพดีไม่มีเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับล้อแม็กเป็นขอบ 15 นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 195 60 R15 ส่วนยางเดิมค่อนข้างเก่าผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นเลยจาก Maxxis นะครับ สัปดาห์ที่ 44 ปี 2021 นะครับชุดนี้ 4 เส้นผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะเพราะฉะนั้นใช้อีก 4 ปีได้สบายๆกระจกมองข้างนะฮะสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเท่ๆหลังคาเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะใช้สีขาวนะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เขาจะเรียก two tone หรือว่าสี 2 สีนะฮะฟ้าขาวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายชอบไปแต่งรถนะฮะสามารถเอาไปติดสติกเกอร์ได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะติดเป็นธงอังกฤษมั่งธงอะไรมั่งนะครับเสาอากาศแบบน่ารักน่ารักแบบมาตรฐานทั่วไปเนาะฟิล์มจากเจ้าของเดิมมีมาให้ก็ยังใช้ได้นะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับประตู2บานนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะฮะ เพราะว่าเจ้าของเดิมมาก็ถือว่ารอยไม่เยอะนะครับก็ขัดให้อย่างเดียวนะครับเคาะไปก็ยังบางๆใสๆเจ้าของเดิมใส่ชุดแต่งมารอบคันนะเป็นกาบเป็นวงเดือนอะไรมารอบคันก็สวยดีก็ไปตามสภาพนะครับด้านท้ายนะฮะก็ไม่ได้ทำอะไรขัดให้อย่างเดียวอาจจะมีรอยตรงนี้เบาๆนะครับก็ขออนุญาตขายตามสภาพนะครับไม่ต้องไปทำเนาะเพราะว่าดูภาพรวมอีก 80% ถือว่าสวยไม่น่าไปทำแล้วตอนนี้สีโอเคนะสีค่อนข้างเดิมนะครับล้อหลังจะเป็น ดัมเบรกนะครับตามสเปค Eco Car ล้อแม็กถือว่าสวยเหมือนกันไม่มีเบียดฟุตบาทไม่มีถลอกอะไรยางปี 21 เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ 4 เส้นใช้ได้อีก 4 ปีสบายสบายนะครับชิ้นนี้ก็ ไม่ต้องไปทำขัดให้อย่างเดียวนะครับอาจจะมีรอยบางๆเนาะเดี๋ยวขัดให้อีกรอบนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าดูภาพรวมแล้วถือว่าใสไม่น่าไปทำโครงสร้างกันเลยนะครับ เปิดมาก่อนนะครับ เปิดมาแล้วนะฮะดูหัวน็อตกันก่อนนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะตัวอักษรคมกริบ marking นะครับแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบมองไปที่ซอกประตูยังเห็นเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะหัวน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ marking ยังอยู่ครบเลย ที่เสากลางกันก่อนนะครับ แหวกกันนิดหนึ่งนะฮะ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบสวยงามเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ประตูหลังซ้ายกันบ้างนะครับ ซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยฮะ marking หัวน็อตแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบ ทุกจุดนะครับไม่เคยรื้อไม่เคยงัดแงะแกะเก่าเสากลางครับ เม็ดอาร์ค กระดูกงูเหนียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ สวยงาม ถือว่าเหนียวมากฮะ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับ มากันที่ด้านหลังกันบ้างนะฮะด้านหลังไฟท้ายฮะค่อนข้างสวยเลยไฟท้ายยาวก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีตำหนิอะไรนะครับ อาจจะมีขี้นกบ้างเบาๆเดี๋ยวขัดให้อีกรอบแล้วกันนะครับ ด้านหลังฝาโปร่งท้ายก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ เคาะไปก็ยังบางๆใสๆนะครับมีกระจกเดิมของโรงงานนะฮะแซกมอเตอร์พร้อมกับฟิล์มและไล่ฝ้านะครับสปอยเลอร์นะฮะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสติ๊กเกอร์สีแดงอันนี้เจ้าของเดิมน่าจะ ทำมาให้นะครับมีไฟเบรกที่ด้านหลังให้ไฟท้ายนะครับเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับสวยงามนะครับ ด้านหลังกันชนหลังผมไม่ได้ทำนะฮะเพราะเห็นว่ามันไม่เยอะนะครับ มีกระเทาะนิดหน่อยนะครับ กระเทาะนิดหน่อยก็ไม่อยากรื้อนะฮะเพราะมันมีเซ็นเซอร์หลัง3จุดมาให้ พร้อมกับชุดแต่งท่อไอเสียคู่แบบหลอกนะฮะเป็นแบบชุดแต่งแบบหลอกพร้อมกับไฟทับทิม ฟ้าเพราะฉะนั้นกันชนหลังไม่ได้เก็บสีให้นะฮะขัดให้อย่างเดียวนะครับ มีริ้วมีรอยนิดหน่อยนะครับขายตามสภาพฝาโปร่งท้ายเปิดมาแล้ว นะครับ รุ่นนี้ไฟท้ายจะบังหมดเลยนะฮะเราอาจจะต้องดูข้างล่างนี้นะครับว่า ผิวพรรณมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีละอองการพ่นการอะไรไม่มีนะครับแต่ที่เราดูได้คือตรงนี้ดีกว่า ฝาโปร่งท้ายนะครับ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะครับ marking อยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามน็อตไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่น ไม่มีรอยขยับนะครับ ตัวอักษรคมกริบ marking แต้มสีสวยงามนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามนะครับ ฝาโปร่งท้าย marking ยังอยู่ครบนี่แต้มสียังอยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ รูคมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามอ่ะพรมพื้นนะครับ สวยงามเปิดมาแล้ว มีพรมพื้นให้ก็ใช้ได้นะครับ ไม้กระดาษอะไรก็ยังสวยงามนะ มีอุปกรณ์ถอดล้อแม่รงแม่แรงเข้าใจหาที่เก็บนะฮะ ก็มาลงตรงนี้พอดีเล็กๆ น่ารักน่ารักล้ออะไหล่มีให้นะฮะแม้ว่าจะเป็นรถเล็กแบบเนี้ยมีล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะให้ แล้วก็ด้านหลังก็เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สนะฮะ marking ยังอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเคาะไปบางๆใสๆไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสนิมอะไรไม่มีเลยนะครับเคาะไปเสียงดังฟังชัดไพเราะเพราะพริ้งอ่ะแต่ฝานี่มีเก็บนะเพราะว่ารอยเยอะกว่าด้านซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นแถบนี้ก็จะเก็บมาให้นะครับ เท่าที่จำได้มีประตู 2 บานนะครับที่เก็บนะครับ แต่เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะใสเรียบร้อยดีนะฮะแต่เป็นพ่นใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเก็บมาแล้วเรียบร้อยกระจกมองข้างนะฮะสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ฟิล์มจากเจ้าของเดิมมีมาให้ ไม่มีปุ่มเปิดปิดประตู Smart Entry อะไร เจ้าของเดิมใส่กาบชุดแต่งรอบคันมานะครับ ก็เท่ดีตัดกับตัวรถแล้วสวยล้อแม็กก็ถือว่าสวยถือว่าขับเก่งนะ ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ยางปี 21 4 เส้นเปลี่ยนให้เลยนะครับล้อหน้าฮะก็สวยเหมือนกันนะขับเก่งใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแต่อย่างใดว่ามาดิสเบรกล้อหน้ายางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะฮะ นะครับดูโครงสร้างกันต่อ เปิดมาแล้วสะโพกหลังขวาครับ marking ฮะแต้มสียังอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์ค เหนียวเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบนะฮะซอกในประตูครับเชิญดูกันได้เลย marking หัวน็อตแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ครบทุกบานทุกจุดนะครับ ประตูสุดท้ายคนขับเปิดมาแล้วนะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ marking แต้มสียังอยู่ครบ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับ ตัวอักษรคมกริบแผ่นเพลทรุ่นนี้จะอยู่ฝั่งคนขับนะฮะ แซกมอเตอร์นะครับร่วมทุนกับเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ CP นะครับก็จะบ่งบอกเลขตัวถังชัดเจนเลย MML Z1 นะครับลงท้ายด้วย G017647 นะครับผลิตและประกอบที่ประเทศไทยด้วยเนี่ย Made in Thailand นะ MG3 วันที่ผลิตปีที่ผลิตนะ 2017 แท้ๆเลยนะครับ เดือนกันยายนนะครับ เครื่อง 1,500 cc แผ่นเพจเรียบเนียนสวยงาม สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม ไม่มีแกะไม่มีแงะอะไร เม็ดอาร์ค ถือว่าเหนียวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ สวยงามซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยนี่เดิมๆ marking อยู่ครบทุกหัวน็อตเลยนะครับสวยงามไปดูเครื่องกันดีกว่ามาเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีเบนซิน106 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์แบบกึ่งอัตโนมัติหรือว่า semi-auto นะฮะ5 speed รองรับเชื้อเพลิงได้หมดเลยทั้ง E20 E85 แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 อัตราสิ้นเปลือง 14 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมนะฮะคานหน้าเดิมหมดนะครับ ซอกในเดิมหมดนะครับรุ่นนี้ดูค่อนข้างง่ายนะเปิดมาแล้วเปลือยไม่ค่อยมีอะไรบังนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ ตัวอักษรคมกริบเลยนะฮะตัวเลขคมๆเลยรูกลมคมกริบนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คสีต้องแห้งๆแบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ ห้องเครื่องรุ่นนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วก็แห้งๆ marking หัวน็อตจุดต่างๆยังอยู่ครบถ้วนส่วนคานหน้ารุ่นนี้จะใช้เหล็กสีดำนะฮะ marking แต้มสียังอยู่ครบเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คสวยงามสติกเกอร์ทุกจุดนะครับสวยงามเรียบเนียนนะครับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงาม marking ยังอยู่ครบทุกจุดเลยสภาพเครื่องก็ถือว่าใสนะครับเพราะว่าวิ่งแค่ 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองมีเบรก ABS ให้ด้วยนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับคานหน้าเดิมหมดนะครับ แก้มอาจจะมีรอยถอดนะแต่ว่าคงถอดมาทำสีนะฮะเพราะว่าตัวอักษรอะไรพวกนี้ยังเดิมหมดนะครับตัวอักษรคมกริบรูกลมคมกริบน็อตเดิมน็อตในนะฮะน็อตในเดิมไม่มีขยับนะครับ ซอกในเดิมหมดนะฮะน็อตด้านในเดิมหมดไม่มีขยับฝาโปร่งก็เดิมๆเลยตัวอักษรแซกมอเตอร์คมๆเลยนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดตัวอักษรแซกมอเตอร์คมๆรูกลมคมกริบ อ้าวก็ถือว่าสภาพสวยนะใช้ได้เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันเลยไปมาดูกันเลยนะฮะสเปคเดิมเนี่ยเป็นเบาะผ้านะฮะเจ้าของเดิมก็เปลี่ยนเบาะหนังมาให้เราที่เห็นนี่ไม่ใช่ผมหุ้มนะเจ้าของเดิมหุ้มมาให้ก็ ยังอยู่ในสภาพดีผมก็ฟอกให้อย่างเดียวนะฮะเป็นเบาะหนังเทียมสีดำได้สีแดงก็ดูแล้วก็เข้ากับคอนโซลรถเข้ากับตัวรถนะครับแผงประตูก็จากเจ้าของเดิมให้มาก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับก็ฟอกให้อย่างเดียวนะครับ ทั้ง4บานก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่ารถวิ่งแค่ 50,000 โลนะสภาพก็ถือว่ายังใช้ได้หมดนะครับตัวเบาะที่เจ้าของเดิมให้มายังใช้ได้นะครับตัวเบาะแยก 60-40 พับได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับทั้ง หมดเลยนะครับเป็นเนื้อเดิมของที่เจ้าของเดิมให้มานะครับ เปิดมาแล้วด้านท้ายมีแผ่นบังสายตาจากเจ้าของเดิมยังให้มานะครับวัสดุภายในก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับริ้วรอยไม่ค่อยเยอะนะครับพลาสติกนะครับริ้วรอยมีบ้างไม่เยอะตามภาษาขนของเข้าออกก็ต้องมีบ้างนะแต่ไม่เยอะนะฮะสักหลาดอะไรยังสวยนะครับพรมพื้นอะไรยังสวยนะครับใส่ของได้นิดหน่อยพอหอมปากหอมคอนะฮะตามสไตล์รถเล็กกระเป๋าเดินทางอาจจะใบใหญ่อาจจะไม่ได้นะฮะได้ใบกลางนะครับเหมาะสำหรับใช้ในเมืองเป็นหลักละกันนะครับ งานเที่ยวอาจจะไปกันไม่หมดนะครับก็ตามสไตล์รถเล็กๆนะฮะแต่ว่าตัวเนื้อเบาะอะไรก็ถือว่ายังใช้ได้นะครับจากเจ้าของเดิมให้มาก็ยังสภาพดีนะแผงประตูอะไรยังใช้ได้นะครับแผงประตู4บานสวยหมดนะครับใช้ได้นะครับมีฟิล์มไฮคูด้วยขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากให้ฟิล์มไฮคูเรามายังอยู่ในสภาพดีนะครับตัวเนื้อเบาะยังใช้ได้นะครับ ไปลองขับกันเลยไป ตัวนี้เป็น 1.5D นะฮะ ก็เป็นกุญแจเสียบนะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบนะครับมีรีโมทให้ด้วย สตาร์ทกันมาแล้วนะฮะเลขไมล์ปัจจุบัน 54,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วยนะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นพลาสติกสีดำนะครับแข็งๆระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่พร้อมกับเบรก ABS มีลำโพง tweeter ให้ที่คู่หน้าด้วยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอ ระบบสัมผัสนะครับหน้าจอ DVD ระบบสัมผัสพลาสติกสติกเกอร์ยังไม่แกะเลยฮะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตแกะในคลิปนี้ให้ดูกันจะๆเลยละกันนะครับนี่อ้าวแล้วจะได้เห็นกันชัดๆเนาะก็เล่นวิทยุได้เป็น Android นะฮะ Android แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะเล่นเพลงบลูทูธได้นะฮะเชื่อมต่อ HDMI อะไรได้มีกล้องในตัวไหมเดี๋ยวดึงให้ดูก่อน มีกล้องในตัวด้วยมีกล้องให้ในตัวด้วยนะครับเยี่ยมเลยนะครับมีเนวี่ไหมเดี๋ยวลองกดก่อนมีเปล่า ตัวนี้ไม่ท็อปนะไม่รู้มีป่ะนะ เฮ้ยถ้ามีนี่สุดยอดเลยนะฮะเอ้ยมีเนวี่ให้ด้วยฮะโอ้เยี่ยมเลยนะครับโอ้สุดยอดเลยนะฮะราคา 200,000 ต้นๆได้ navigator ได้กล้องมองหลังคุ้มมากนะฮะสำหรับแบรนด์ MG นี่ถือว่าให้ option เยอะนะครับถัดลงมานะฮะก็เล่น DVD ได้ CD ได้เล่น SD card ก็ได้นะฮะ แล้วก็คุยโทรศัพท์อะไรได้เล่นเพลงจากมือถือได้นะครับมี Navi ด้วยนะครับ SD card ให้ 2 ช่องเลยเนี่ยโอ้โหคุ้มจริงๆนะเปิดแอร์ on แอร์ได้ดิจิตอลด้วยนะฮะโอ้เรียกว่าเป็น eco car ที่ไม่กัก option เลยนะเป็นระบบดิจิตอลด้วยนะครับปรับอุณหภูมิเท่มากเลยนะฮะนี่ปรับความเย็นแบบนี้ปรับความแรงตรงนี้นะฮะปรับความแรงได้ 7 ระดับนะครับ โอเคเท่นะฮะแล้วก็มี ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังก็มีให้ครบเลยนะฮะเยี่ยมเลยนะครับมีแอร์ออโต้ไหมเนี่ย ไม่รู้มีแล้วนะ แอร์ออโต้อาจจะไม่มีนะ แต่แค่นี้ก็ออปชั่นเยอะมากแล้ว แล้วก็ปรับทิศทางได้แล้วที่สำคัญพลาสติกอะไรยังไม่แกะเลยนะฮะ ขออนุญาตแกะในคลิปนี้เลยละกันนะฮะ รวมถึงเรือนไมล์ <laughs> พลาสติกยังไม่แกะเลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะในคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะอาจจะได้เห็นชัดๆ โอ้โห เรือนไมล์ใสปิ๊งเลยนะฮะ ใสกิ๊กเลยนะฮะ50,000 กิโลเมตร พวงมาลัยนะฮะเป็น power นะครับ ถือว่าเบานะเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับ ก็ค่อนข้างจะเบาแล้วก็ไม่ถึงกับเบามากนะฮะ แล้วก็ไม่ถึงกับหนักมากกำลังพอเหมาะพอดีมือนะกำลัง firm เลย แล้วก็โลโก้สวยงามนะฮะชอบดีไซน์โลโก้เท่มากเลยนะวัสดุภายในใช้สีดำตัดกับสีเทา silver นะครับโลโก้ยังสวยงามพวงมาลัยสวยงามไม่เปื่อยไม่ลอกนะครับ มีร่องวางแก้วน้ำแหมร่องเล็กเป็นนิดนึงเนาะอาจจะวางถ้วยเล็ก ๆ ได้วางแก้วใหญ่คงไม่ได้นะครับที่วางของเล็กๆน้อยๆตัวเกียร์นะฮะหัวเกียร์มีโลโก้ MG3 เท่มากเลยนะครับ สวยมาก แล้วก็เป็นเกียร์ที่บอกว่าเขาเรียกว่า semi-auto หรือว่ากึ่งอัตโนมัติ หลายคนมาดูแล้วเออหน้าตาไม่คุ้นอาจจะแรกๆอาจจะงงหน่อยเนาะแต่ถ้าใช้เป็นแล้วก็ไม่ยากนะอันนี้คือเกียร์ว่างนะฮะอันนี้เกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยแล้วก็ถ้าจะเดินหน้าก็อันนี้เลยนะครับ เดินหน้าก็มาทางนี้ก็จะเป็น A A แรกเนี่ยจะเป็น semi-auto นะฮะก็คือต้องเหยียบคันเร่งมันถึงจะเดินเนาะแต่ถ้าเราไม่ถนัดเราก็ไปอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็น A1 นะครับมันก็จะเป็นออโต้แบบมีตัว A ก็คือเหมือนออโต้ทั่วไปเนาะแต่ว่าออกตัวเนี่ยมันอาจจะต้องสับเกียร์นะต้องไล่เกียร์ขึ้นไป5 step เพราะฉะนั้นคนที่ใช้แรกๆอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นเนาะแต่ถ้าลอยลำและติดลมบนนี่ขับสนุกมากนะโอ้โหเร่งกันกระจุยกระจายนะเหยียบมันมากจริงๆเดี๋ยวไปลองใช้กันดูแล้วกันใครที่ซื้อไปนะ ใช้ไม่ยากขับสนุกนะครับรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า 12 โวลต์นะครับ ไฟฉุกเฉินมาอยู่ตรงนี้นะฮะ traction control on off นะครับ แล้วก็ เบรกมือแบบมาตรฐานทั่วไปร่องวางแก้วน้ำให้มาอีกอันหนึ่งเท่ๆเลยนะครับ ด้านข้างขวาไม่มีอะไรเนาะ central lock อยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะรุ่นนี้ central lock ไม่รู้อยู่ไหนนะ พยายามหาอยู่นะฮะรถสไตล์แบบอังกฤษผู้ดีcentral lock ตอนแรกหาไม่เจอนะมาอยู่นี่มาอยู่กับแอร์เว้ยนี่นะล็อกอย่างนี้แล้วก็ปลดล็อกอย่างนี้มันมาอยู่กับแอร์ กระจกมองข้างนะฮะอาจจะพับไม่ได้นะ แต่ว่าปรับองศาเลนส์ด้านในได้นะครับ นี่ปรับองศาซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ เวลาพับพับด้วยมือนะครับ เพราะว่าเป็นตัว รองท็อป 1.5D นะครับก็พับด้วยมือ แล้วก็ ด้านหลังนะฮะก็ถือว่า ไม่ได้อาจจะไม่ได้กว้างมากนะครับ ตามสไตล์รถเล็กๆฮัชแบ็กนะฮะก็ ใช้ในเมืองแล้วกัน เน้นใช้ในเมืองนะครับ ส่วนเพดานฮะโอ้มีกล่องเก็บแว่นให้ตรงนี้ด้วยปกติก็จะไว้ตรงนี้นะ อันนี้มาไว้ตรงนี้ก็แปลกดีฮะ ดีไซน์ดี นะครับ กล่องเก็บแว่นเขามาไว้ตรงนี้สวยดีเพดานฮะ ก็เป็นสีเทาสวยงามดีมีเจิมเบาๆไม่ถึงกับเลอะมากนะครับก็ตามภาษารถบ้านนะครับแต่ว่าที่เหลืออีก 90% นะฮะสะอาดหมดเรียบเนียนสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรแล้วนะฮะถือว่าเรียบเนียนใช้รักษานะครับเป็นผ้าบุผ้าเท่ๆอย่างนี้เลยไฟส่องสว่างมีให้เหมือนเดิมนะครับดวงเดียว ตามสไตล์รถเล็กอีโคคาร์ก็จะให้ดวงเดียวไมโครโฟน built-in ในตัวไว้คุยโทรศัพท์ที่บังแดด2ฝั่งนะครับยังอยู่ในสภาพดีกระจกแต่งหน้าถือว่าให้มาใหญ่นะครับก็เป็นข้อดีที่บังแดดเนี่ยเล็กกระจิตเดียวแต่ให้กระจกแต่งหน้าใหญ่ฮะดูยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ดูแปลกๆอ่ะก็กระจกมองหลังฮะแบบทั่วไปนะครับไม่ได้ตัดแสงสะท้อนอะไรแต่อย่างใดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูข้อมูลในเก๊ะดูว่ามีอะไรบ้างคันนี้รถบ้านมือแรกมือเดียวดูสำเนากันก่อนดีกว่านะครับคันนี้โมเดลผลิตปี 2017 แท้ๆเลยออกที่กรุงเทพนะครับตั้งแต่มือแรกเลยจดทะเบียนพฤศจิกายน 2017 ภาษีพรบต่อเรียบร้อยแล้ว MG 3 สีฟ้าขาวนะครับจากโรงงานเลยเลขตัวถังนะฮะลงท้ายด้วย G017647 เลขเครื่องยนต์โหยาวเฟื้อยเลยเครื่อง 1,500 นะก็จะขึ้นด้วยรหัส 15S4 อะไรก็ไม่รู้นะ H9110031 เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊ส 1,500 cc 106 แรงม้าเป็นเครื่อง 4 สูบด้วย มือแรกนะผู้ชายขับนะฮะผ่อนกับกรุงศรีออโต้นะฮะ ใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้นะครับสมุดคู่มือน่ารักมากเลย กระจิตเดียวนะฮะก็ดีไม่เปลืองพื้นที่นะฮะโอ้โหเหมือนเล่นเกมเลยนะคู่มือเกมคู่มือน่ารักมากเลยนะฮะ อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะฮะ แต่ว่าส่องอาจจะต้องใช้แว่นขยายช่วยนะฮะเล็กเล่มปกติเขาก็จะประมาณ2เท่าของเล่มนี้อันนี้ย่อเหลือครึ่งเดียวนะครับ book service ก็น่ารักอีกเช่นกันนะครับแหมทำมาอย่างละนิดอย่างละเป็นธีมของเขาหรือเปล่านะครับคู่มือสตาร์ทความสนุกอะไรวะเนี่ยคู่มือฟิล์มเหรอ คู่มืออะไรก็ไม่รู้นะอ่ะ สมุด warranty นะฮะเล่มเล็กน่ารักเชียวนะครับเปิดมาแล้วเป็นผู้ชายขับนะฮะ ออกรถนะครับตุลาคม 2017 สีฟ้าขาวเดิมจากโรงงานเลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วย 9110031 เลขตัวถังลงท้ายด้วย G017647 นะครับ บริษัทเซควอยา จำกัดนะครับโชว์รูมอะไรก็ไม่รู้เซควอยา นะครับก็ โทรเช็คให้แล้วนะฮะว่าไมล์แท้แน่นอนเช็คศูนย์ตลอดนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ได้ลง book แล้วนะฮะ จะออนไลน์เข้าคอมกัน เหมือนโตโยต้านะครับเลขไมล์ปัจจุบัน 54,000 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าก็เช็คตลอดแหละนะครับเช็คตลอดนะครับก็ดูแลรถดีเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่านะครับสำหรับรถเกียร์กึ่งอัตโนมัติเนี่ยแรกๆผมก็งงๆเหมือนกันนะแต่ว่าพอเข้าใจ วิธีการแล้วก็ไม่ยากนะครับ ฟิล์มไฮคูยังใช้ได้นะฮะจากเจ้าของเดิมให้มาอยู่ในสภาพดีนะครับเดี๋ยวเบาแอร์นิดนึงเสียงมันจะดัง นะครับอ่ะ semi-auto นะฮะเราก็ N ก็คือเกียร์ว่างนะฮะ R ก็คือถอยอยู่แล้ว ส่วนบวกลบอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไปสนใจนะฮะ ให้ดูที่ตัว A ก็คือออโต้นะครับ เราก็จะเดินก็ตบมา A เลยนะครับ บนหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็จะเป็นเลข1นะครับ เป็นเลข1อย่างนี้เนี่ยคือเป็น semi auto นะฮะคำว่า semi auto เนี่ยคือถ้าผมไม่เหยียบไม่เดินมันก็จะช้าๆเนาะเราต้องเหยียบช่วย แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเราบอกเราขี้เกียจ สับเกียร์ขึ้นลงเองนะฮะก็คือแบบนี้เราต้องสับบวกลบบวกลบเอง ถ้าเราขี้เกียจเราก็ตบไปอีกทีหนึ่งตบไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็น 1 แบบมีตัว A เล็กๆ และเป็น 1 เป็นออโต้ธรรมดามาตรฐานนะอันนี้จะง่ายกว่าเนาะอันนี้ก็จะ ขับง่ายกว่านะฮะไม่ต้องไปสับเกียร์อะไรช่วยแล้ว เราเหยียบอย่างเดียวฮะเหยียบแรงไปเร็วเหยียบช้าไปก็ไปช้านะครับ แค่นั้นเองแล้วก็เบรกก็ทั่วไปเนาะแล้วก็ถ้าจะถอยก็ตบมา R อย่างนี้นะฮะ ก็ถอยก็ R เป็นแบบนี้ นะครับ แต่รถเกียร์กึ่งอัตโนมัติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าออกตัวเนี่ยมันจะไม่ได้แบบปูดปาดเหมือนเกียร์ออโต้ทั่วไปนะ มันต้องเหยียบคันเร่งช่วยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกึ่งอัตโนมัติคือมันจะจำลองการขับแบบเกียร์ธรรมดานะซึ่งจะมีจังหวะในการเข้าคลัตช์เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะครับใส่เกียร์1เกียร์2เพราะฉะนั้นเวลาไปขับจริงๆเนี่ยพอถึงรอบมันแล้วก็ต้องยกนะยกคันเร่งให้มันไล่ขึ้นไปเกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์สุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าใครไม่คุ้น เข้าออโต้แบบทั่วไปแล้วกันให้เป็น 1 แล้วก็ตบอีกทีหนึ่งให้เป็น 1A อย่างนี้นะแล้วก็ เหยียบตามสบายนะฮะเพียงแต่ว่าตีนต้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกไม่ทันใจเนาะแต่ว่าพอลอยลำแล้วขับสนุกมากนะครับลอยลำถ้ารอบมาถึงรอบมาแล้วสนุกมากนะเพราะต้องบอกว่าเขาจำลองการ เชงเกียร์นะเพราะฉะนั้นตีนต้นนี่ก็คือต้องรู้นะฮะว่าถึงรอบก็ยก ถึงรอบก็ยก ถึงรอบก็ยกคันเร่งแล้วเกียร์มันจะไล่ขึ้นไปเองนะครับแต่ว่าโดดเด่นในเรื่องช่วงล่างนะฮะถือว่า นุ่มมากนะครับแล้วก็ยึดเกาะถนนและวงเลี้ยวแคบมากนะฮะ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ครั้งเดียวนะฮะแล้วก็มี navigator นำทางมาให้เรียบร้อยแล้วนะถือว่าคุ้มนะฮะราคา 200,000 กว่าบาทนะครับเนี่ยจะมีจังหวะ เปลี่ยนเกียร์นะฮะ ระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายทัศนวิสัยในการขับขี่ ดีเยี่ยมนะครับ โอเคก็ถือว่าเป็นรถเล็กๆนะฮะในสไตล์วัยรุ่นชิคๆแบบนี้นะฮะสีสันสวยงามวัยรุ่นนิยมนำไปแต่งกันนะฮะก็มีคนเล่นเยอะมากราคามือสองก็ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเรียกว่าถูกกว่าป้ายแดงเกินครึ่งแล้วฮะเล่นได้นะครับแนะนำเลยนะครับรถเล็กๆน่ารักน่ารักในสไตล์ hip ๆแบบนี้กับ 2017 MG3 1.5D ใหม่ 50,000 เดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นกันอีกรอบครับ bye อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Eco Car ในสไตล์ Hatchback น่ารักน่ารักคันนี้นะฮะแนะนำคันนี้เลย 2017 MG3 1.5D ใหม่ 50,000 ที่สำคัญเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถเช่านะฮะเป็นรถบ้านไมล์น้อยๆเลยนะ 50,000 กิโลเมตร รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา ตัวนี้นะฮะ 1.5D ราคารถใหม่ป้ายแดงนะ 509,000 บาท อายุรถ 4 ปีนะฮะกับเลขไมล์ 50,000 กิโลเมตรโอ้โหถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ราคานี่ถูกมากๆเลยนะ ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะ ขายอยู่ 259,000 บาท พิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะ ลดได้เลย เหลือเพียง 239,000 บาทนะ239,000 บาทเท่านั้นนะฮะ เราก็จะได้ขับ 2017 MG3 1.5D ใหม่ 50,000 ซึ่งถ้าเราเครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวน์กันได้เหมือนเดิมเลยนะฮะ ผ่อนเบาๆ สบายๆ 72 งวดตกเพียงงวดละ 4,500 บาท หรือวันละ 150 บาทเท่านั้น เราก็จะได้ขับ MG3 ใหม่ 50,000 ปี 2017 กันนี้เลยนะโอ้คุ้มจริงๆนะ วันละ 150 บาทนะ คุ้มมากๆเลยนะฮะอ่ะราคานี้ยังมีwarranty ให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์ กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ MG เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนเติมให้เรียบร้อยแล้ว ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้นะครับ ที่ Line Official ของเรา ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานี ฟรี รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชมดูและถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.